สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดสี่ วี Gear Auto top สุดปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มจัดเกินได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ซีซี ค่ะ น่าใช้ค่ะ แม็กลายสวยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มี memory สองจุด ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า airbag พวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ดิจิตอล เบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็น มีแต่ตัว top อย่างเดียวนะคะ ม่านไฟฟ้าหลังค่ะ หรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ แล้วก็มี push start ด้วยนะ Cruise Control ก็มีค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วย เย็นทั่วถึงค่ะ สภาพสมบูรณ์ค่ะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ นั่งสบาย แอร์เย็น body สวยต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ มีม่านด้านข้าง มีม่านไฟฟ้าหลังด้วยนะคะ มีระบบ วี เอส ซี คิ้วโครเมียมรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ หรูหราดูดีในราคาไม่แพง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หน้าเครื่อง สิบหก วาล์ว เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้สภาพดีมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ